ขอเรียนเชิญเฮียณรงค์นะครับ คุณณรงค์คงบุญเกียรตินะครับ ได้กล่าวเปิดงานในครั้งนี้นะครับผม
ขอเรียนเชิญนะครับ
ขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับเหมือนทุกปี ที่เรามาได้ ร่วมสนุกกัน ร่วมรุ่น และก็เป็นงาน ขอบคุณ ซัพพลายเออร์พนักงาน แล้วก็ พรรคพวกเพื่อนฝูง ก็ได้มา รวมกัน และก็สนุกด้วยกัน งานนี้ ตั้งใจว่าขอให้ทุกคน มีความสุข สนุกสนานปีละครั้งเจอหน้ากันได้คุยกัน อยากให้มีแบบนี้ทุกๆปี และก็ตบท้ายด้วย เป็นงานวันเกิดของผมปีนี้ก็ 61 แล้วครับ ก็ได้รับ เงินของหลวง600แล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขและสนุกในงานนี้งานนี้ถือว่าเป็นกันเองนะครับทุกๆคนก็รู้จักกันหมดนะครับขอบคุณครับ
ครับขอเชิญเจ๊ศรีนะครับขึ้นมาบนเวทีนะครับร้องเพลงคู่กับเฮียณรงค์นะครับ
我没忘记你我，愿你给你到说说，证明以前都是在骗我，听见你跟我说，你说过两天来看我，等就是一两多，365个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。我没忘记你，忘记我，连名字你都说错，证明你以前都是在骗我，看今天你怎么说？你说过两天来看我，一等就是一两多，365个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。ขอบคุณครับ你说过两天来看我，一等就是一两多，365个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我，把我的爱情还给我。ครับ你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情也真，我的爱也真，月亮代表我的心。你问我爱你有多我爱你有几分？我的心也真，我的爱也真，月亮代表我的心。轻轻的一个吻，已经打到我的心，深深的一段情，叫我思念到如今。你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。轻轻的一个吻，到我的心，深深的一问我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。ขอบคุณครับ。